มอสเอาหัวลงหน่อยดิ
โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้ว
Thank you.
โอ้ยนี่มันท่านเสด็จไปได้ยังไงคะ อะไรคะไม่ดี อ๋อ ท่านหัวหน้าเผ่าบอกว่าการแสดงชุดนี้มันไม่ work เลยใช่ไหมคะไม่ work แล้วมาทำไมนะคะ
8 8 8。
ท่านหัวหน้าเผ่าบอกว่าพี่มุกเต้นเหมือนพยาธิโดนน้ำร้อนลวก มีอะไรอีกไหมคะ ท่านมีการแสดงที่ดีกว่านี้ อันนี้มันไม่ดีเลยใช่ไหมท่านมีการแสดงที่ดีกว่านี้เป็นของเผ่าท่าน งั้นท่านภูมิใจเสนอ ภูมิใจยังภูมิใจแล้วงั้นไปชมกับการแสดงของท่านหัวหน้าเผ่าได้เลยค่ะ
พี่เป้ ปั๊บพี่พีท
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใดไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้เมื่อนาน บางวันลงน้ำหาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขุดกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟ ข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจทนไหว รอเรือสักลำเมื่อพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยเกาะร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหม ที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้ ก็ยังจะเฝ้ารอต่อไป
เต็มหน้า เป็นหัวนมเลย หัวนมเลย จุกหลุด